เคยขัดสีทะลุหรือเปล่า เคยขัดสีแตกหรือเปล่า เคยครับผม วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเลยนะฮะว่าเคยแน่นอนครับผม ส่วนมากนะฮะตามมุมสีจะหลุดอย่างง่ายสีแตกนะฮะก็เคยขัดโดนมาแล้ว
และ
สีแตกส่วนมากจะเป็นรถทำสีมานะฮะที่โป๊ทับมาหนาๆพอเราใช้เครื่องขัดเครื่องมันสั่นนะเนาะก็ทำการระเบิดสีตัวมันเองนะฮะแตกร้าวลายงาเต็มไปหมดเลย
มัน
ทางที่ดีนะฮะผมแนะนำให้เช็คสีก่อน และเราจะเลือกใบขัดได้ถูกนะครับผมผมเจอมาหลายคันแล้วนะฮะอีซูซุฝั่งซ้ายเดิมจากโรงงานนะฮะลูกค้าคุมรถไว้พอแกะออกมานะครับผมตามมุมนะฮะจะเป็นรอยสีเปิดสีถลอกไปเลยนะฮะเพราะว่าผ้าคลุมรถมันสีตลอดแต่ตรงส่วนฝั่งซ้ายนะฮะผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันบางมากเลยนะครับผมเห็นหลายคันแล้วนะฮะแต่สีเทาแลมโบผมยังไม่เคยเห็นนะครับผมส่วนมากผมจะเห็นสีดำกับสีขาวสีบอลก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะถ้าใครขัดสีนะฮะผมแนะนำให้เช็คระดับสีก่อนจะลงมือขัดนะฮะถ้าสีเหลือบางแล้วผมแนะนำให้ใช้ใบชักเงาไปเลยนะฮะต้องคุยกับลูกค้าให้เรียบร้อยว่าเราได้ประมาณนี้นะฮะลูกค้ารับได้หรือเปล่าแต่ถ้าลูกค้ารับไม่ได้นะฮะอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าลูกค้ารับได้ก็ลงมือลุยได้เลยครับผมการขัดสีนะฮะค่อนข้างอันตรายสมัยเมื่อก่อนสีลบรอยนี้ราคายังสูงเลยนะฮะแต่สมัยนี้เทคโนโลยีมันล้ำหน้าแล้วนะฮะเราต้องตามให้ทันโอกาสขัดสีหลุดนะฮะตอนนี้น้อยมากครับผมราคาท้องตลาดก็แข่งกันน่าดูเลยแต่ผมอยากจะย้ำไว้ทุกๆคนนะฮะหน้าร้านของผมนะฮะไม่ได้แพงที่สุดแล้วก็ไม่ใช่ถูกที่สุดประมาณกลางนะฮะแต่คุณภาพนะครับผมก็แล้วแต่ที่นั้นๆไปฮะแต่มันยังมีขั้นตอนขัดสีอีกระดับหนึ่งที่ราคายังยืนสูงอยู่นะฮะการขัดสีลบผิวส้มนะครับผมแต่ผมเคยเสนอให้ลูกค้านะฮะโอ้โหวิ่งหนีกันหมดเลยแต่ยุคนี้สมัยนี้นะฮะผมก็เข้าใจทุกคนครับต้องใช้เงินอย่างประหยัดเราก็เลยนำเสนอโปรเคลือบแก้วไปนะครับผมถ้าเป็นรถไซส์เล็กนะฮะเริ่มต้นสองเก้าเก้าหรือสามแบงค์เทามีทอนนะฮะแต่คันนี้นะครับผมจบไปที่สี่แบงค์เทาแล้วแต่ไซส์รถนั้นๆนะครับผมผมอยากให้ทุกคนเข้าใจไปพร้อมผมนะครับผมและคันนี้นะฮะมีของแถมล้างห้องเครื่องและลูกค้านะฮะให้เราล้างห้องเครื่องทั้งหมดสองรอบอยากให้เราเปิดฝาห้องเครื่องล้างด้วยได้ครับผมพี่ขอผมก็จัดให้ฮะให้ตลอดไม่มีขัดก่อนมารถคันนี้ก็ไปทำเครื่องมานะฮะจอดหลายเดือนฝุ่นนี่เกาะเต็มไปหมดเลยสีดำนะฮะถ้าคุณดูแลรถอย่างถูกวิธีและเคลือบสีอย่างสม่ำเสมอนะฮะผมเชื่อใครที่ใช้รถสีดำอยู่สวยเงางามแน่นอนครับผมดูแลให้ถูกวิธีนะฮะไม่ใช่ล้างสีดูดฝุ่น
ผม สี ผม ผม และ ก็อีก การ ขัด จัด แต่ต้องดู
สองสาม เดือนล้างทีไม่เงานะฮะอาจจะแถมรอยมาด้วยคันนี้ก็ทำการขัดสีนะฮะโดยใช้ใบเขียวน้ำยาขัดหยาบฟองน้ำนี้หยาบพอสมควรนะฮะสีเดิมของลูกค้ามีหกสีนะฮะเราทำการขัดไปหกสิบสองเปิดแลกเกอร์แค่
เรา
สองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมผมบอกแล้วนะฮะทางร้านผมมีเทคนิคเปิดแลกเกอร์แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ผมอยากจะ save สีของลูกค้านะฮะรถคันไหนที่สีหนาอยู่แล้วผมก็จะ save หมดเลยครับแต่ถ้ามีรอยเยอะผมก็จะเปิดแลกเกอร์เยอะหน่อยแต่ถ้าผมเปิดแลกเกอร์ผมจะถามลูกค้าก่อนนะฮะว่าลูกค้าโอเคหรือเปล่าผมเข้าใจลูกค้าทุกคนนะฮะส่วนมากลูกค้าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เราก็เลยใช้เทคนิคนี้นะฮะใครอยากจะให้เราเปิดแลกเกอร์ที่น้อยที่สุดผมแนะนำโปรเคลือบแก้วตัวนี้เลยครับผมทำให้รถเงาสวยด้วยแล้วก็เปิดแลกเกอร์น้อยด้วยและยังไม่พอไปเท่านั้นนะฮะยังรับประกันอีกหนึ่งปีอีกถ้าใครเอาไปดูแลเองนะฮะจะบอกไว้ให้น้ำยาตัวนี้ติดทนนานถึงสามปีเลยคือแบบใช้ได้ยาวๆเลยนะฮะหรือถ้าใครดูแลไม่เป็นก็แนะนำครับผมเข้าตามวันนัดใบรับประกันที่ส่งมอบให้ลูกค้านะฮะถ้าใครเคลือบแก้วไว้รถของท่านก็จะสวยประมาณนี้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับรถคุณคุณด้วยถ้ามีรอยเยอะจนเกินไปเราก็มีความสามารถทำได้ประมาณนั้นนะครับแต่ส่วนมากผมเจอลูกค้าที่รอยเยอะๆลูกค้าบอกกับเราเต็มที่เลยพี่ไม่ซีเรียสแค่อยากให้มันเงาฉ่ำขึ้นมาเจตนาของลูกค้าไม่อยากทำสีใหม่นะฮะเราก็เห็นดีเห็นชอบด้วยนะครับผมถ้าเราขัดสีอย่างเดียวรถของท่านก็ไม่มีอะไรปกป้องนะฮะอันนี้ในราคาขัดสีแต่คุณได้เคลือบแก้วไปด้วยโอ้โหจองจองเถอะครับผมรอไหวไหมล่ะครับผมรอไม่ไหวก็จิ้มมาได้เลยนะฮะผมก็จะให้ดูคลิปยาวๆไปเลยนะฮะอันนี้ผมถ่ายที่กล้องมือถือกับ
แต่ พี่ เจต
GoPro ผสมกันนะครับผมแต่ไม่ได้ปรับสีไม่ได้แต่งสีเลยสีที่ท่านผู้ชมชมนะฮะสีธรรมชาติเลยนะครับผมเราไม่ได้จกตาไม่ได้เซตลูกค้าเลยนะฮะและคันนี้นะครับผมมาเคลือบแก้วกับเราจริงๆไม่ใช่ทำสีรถใหม่แล้วมาโชว์ให้คนผู้ชมดูนะฮะไม่ใช่นะครับผมเคลือบแก้วกับเราจริงๆแต่ถ้าใครรถทำสีมาใหม่ๆแล้วอยากจะดูแลซ้ำสองก็เคลือบแก้วได้เหมือนกันนะฮะถ้าเราทำสีที่นั้นๆมีที่อบสีประมาณ
แต่
สองถึงสาม เดือนก็มาทำกับเราได้ถ้าที่ไหนไม่มีที่อบสีนะฮะสักหกเดือนยังจะดีกว่านะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ
ได้